นายประพันธ์นะครับจันไทยศรีนะครับนายด่านศุลกากรอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วได้มีการเปิดเผยนะครับว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นระยะเวลากว่า สอง ปีไม่ส่งผลกระทบนะครับต่อการส่งออกและนำเข้าสินค้าต่างๆตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาทางด้านของจังหวัดสระแก้วแต่อย่างใดโดยจะเห็นได้จากสถิติการส่งออกสินค้าต่างๆของประเทศไทยนะครับข้ามไปฝั่งประเทศกัมพูชาในไตรมาสแรกครับคุณผู้ชมก็มีมูลค่าถึง สามหมื่น ล้านนะครับก็ส่วนการนำเข้าสินค้าต่างๆนะครับจากฝั่งประเทศกัมพูชาเข้ามาในฝั่งไทยก็มีมูลค่าถึง ห้าพัน นะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท ส่วนในไตรมาสที่สองนะครับมีมูลค่าการส่งออกถึง สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ส่วนการนำเข้าสินค้านะครับจากฝั่งประเทศกัมพูชามาในฝั่งไทยก็มีมูลค่าถึง แปดพันแปดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากไตรมาสแรก สามพันสามร้อยหกสิบหก ล้านบาท และในเดือนเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ผ่านมาก็มีมูลค่าการส่งออกสินค้าต่างนะครับก็ออกไปฝั่งประเทศกัมพูชามูลค่าถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับหนึ่งร้อยเจ็ด ล้านบาทซึ่งคาดว่าเมื่อสิ้นสุดงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็จะมีมูลค่าการส่งออกสินค้าต่างๆจากฝั่งประเทศไทยไปฝั่งประเทศกัมพูชากว่า หนึ่งแสนล้านบาทอย่างแน่นอน สำหรับสินค้านะครับห้าอันดับของไทยนะครับที่ส่งไปฝั่งประเทศกัมพูชาก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง ก็คือรถยนต์ สอง รถแทรกเตอร์ทางการเกษตรครับ สาม ก็คือรถจักรยานยนต์ สี่ น้ำดื่มชนิดไม่อัดลมและ ห้า วัสดุก่อสร้าง ส่วนสินค้าที่มีการนำเข้ามานะครับจากฝั่งประเทศกัมพูชาประกอบไปด้วยอันดับหนึ่งเลยก็จะเป็นมันสำปะหลังเส้นอันดับที่สองครับก็จะเป็นเศษอลูมิเนียมอันดับที่สามก็เป็นส่วนประกอบของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอันดับที่สี่ก็เป็นเศษทองแดงแล้วก็อันดับที่ห้าก็เป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับทางนี้เราก็จะเห็นได้ว่าจากสถิติการส่งออกแล้วก็การนำเข้าสินค้าต่างๆทางด้านชายแดนของจังหวัดสระแก้วก็เรียกได้ว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยไม่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดซึ่งคาดว่าเมื่อสิ้นสุดงบประมาณนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็จะมีมูลค่าการส่งออกสินค้าต่างๆจากฝั่งประเทศไทยไปฝั่งประเทศกัมพูชามากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทอย่างแน่นอนครับ